อันนี้ <laughs> จ่าชุน
ไม่ครับ โทรศัพท์ผมไม่ได้เอามา ผู้ใหญ่บ้าน เหมือนผู้ใหญ่บ้านเลยวะ อะไรอะ
เฮ้ย ตาเลยครับ แป้งเย็นเลยนะ ไม่เดิม
เย็น ฝากมาตั้งนาน หมด หมดเฉยเลย มาหมดแล้ว ก็ดีจริง เอาไปให้ถึงนู่นเลย มึงไปไหนมา ไปไหนมาเนี่ย เอาไปให้ถึงหน้างานเลยอะ ไหวเปล่า แต่กลับไปจากหน้างานเปียกฉ่ำเลย
มองไม่สว่าง สว่างก็ว่าอีกที
โอเค บอกแล้ว แต่ผมไม่ได้โทรศัพท์มาครับ เย็นเลยท่าน
ลงมาเลย ชุดอะไรเนี่ย
เดี๋ยว สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ได้เลย
ขออนุญาตกำลังพลในแถวนะครับ เดี๋ยวพี่เป็นหลักครับ
ก่อนที่ประธานจะจุดนะครับ จะจุดเทียนธูป ก็จะเชิญให้กำลังพลทุกท่านที่เป็นพลประจำรถขึ้นไปสตาร์ทรถครับ แล้วก็กดแตรสามครั้ง
ครับ ตอนซ่อม ตอนซ่อมไหม ตอนซ่อม ตอนซ่อม ยึด เขาเรียกตอนซ่อมพี่
ตามไม่ติด
ครับกำลังพลเมื่อขึ้นรถแล้วสตาร์ทรถเลยครับ
แต่แม่งรถใหญ่เลยมึง แล้ววิ่งพุ่งเลย โดนไปดู
เหมือนว่ารถจะถอยเองใช่ไหมครับจดเลขไว้จดเลขไว้ครับ13195
เสี่ยวกูไปเดียว
เมื่อสตาร์ทครบทุกคันแล้วกดแตร3ครั้งครับ กดแตรแล้วก็ไม่ต้องดับเครื่องครับก็ลงมายืนอยู่ประจำตรงข้างรถเลยครับ
เลย
ใช่สวัสดีครับ
จะหยุดพาทัวร์ไปไหนไม่รู้
ฟรีสไตล์ฟรีสไตล์ ฟรีสไตล์
ทางไหนครับมาเนี่ย ทางไหนครับ
เพิ่นซอยบุญเพิ่น
โอ้
เอาบุญเอาบุญเดี๋ยวไปใส่หมวกกัน
เอาหมวกกันนะ
เอาบุญ
ไงครับจาเล็ก <laughs> โอเคครับไปเลย
ไอ้เล่นสงกรานต์ครับ
ไปสงกรานต์
เอาบุญ
โอ้ เอาละ น่าจะหมดก่อนนะน้ำอ่ะ น้ำหมดก่อน มีกองยาวด้วยนะครับ เฮ้ยจะยศโชว์สักหนึ่งผลงานนี่คือไง ฝั่งโน้นก็จะเป็นเนปาลนะครับเพื่อนบ้าน
ถ่ายด้วยนะ
ว่าไงครับจ่าดิว
ก็วันนี้ก็จะไป แห่ อะไรวะ
ขันหมาก
เนี่ย ดี
นะครับบรรยากาศละ <laughs> สงกรานต์อยู่ซูดานนะครับ
ส่งน้ำพาครับ
นะ แห่พระครับแห่พระ
แคมป์แห่รอบแคมป์
มาครับเพื่อนเจมส์ ครับ
โอ้อันตราย อันตรายมาพวกจ้องเล่นอยู่
โทรศัพท์มันจะเปียกแล้วนี่ <laughs> อ้าวโดนใครทำอะไรมาใบหน้าครับเนี่ย <laughs> พร้อมนะฮะนะครับ มีรถแห่ด้วยครับวันนี้ ตอนนี้ลูกพี่เบิร์ดก็ฟื้นแล้วนะครับหลังที่หลับไหลไป2 วันนะครับ <laughs>
ไปเกิล ไปเกิล
จะหยุดนานแล้วจะหยุด ไม่ทันครับเมื่อกี้เปียกหมดเลยครับ <laughs> เย็นเย็น อย่าหยุดอย่าหยุด โอ้มีสาวๆมาร่วมแจมด้วยนะครับ พี่กอบว่าไงครับพี่กอบ อันนี้ <laughs> จ่าชน เอาเรื่อง จ่ายุทธมันคนเดียวเลยนะครับโอ้โหดารถแห่แล้วจ่ายุทธ โอ้จ่ายุทธจ่ายุทธ เครื่องเสียงครับ เพื่อนๆต่างชาติมาร่วมขบวนด้วยครับ จ่ายุทธมันมากเลยครับจ่ายุทธเนี่ย ไม่ครับ เย้ โอ้ยสาวๆเดินตามขบวนนะครับ จายุทธอยู่ทู่เนี่ย สาว
เขาอยากตีชิง
เฮ้ยเขาตีเป็นกันเนี่ย
ไปครับจ่าสิบเอกอุดมศักดิ์เอกพงศ์ครับ ไปครับจ่าสิบเอกชัยวันจันสอนครับ จะเหนียวครับจะเหนียว จะเหนียวจะเหนียวครับจะเหนียว ไปครับสิบโทพิพัฒน์ตันประเสริฐครับ
เฮ้ยกติ กติ
คนที่มีชื่อครับกรุณาดันหน้าแถวนะครับ อวยพรให้กำลังพลทุกคนนะครับ โดยเฉพาะผู้ที่เกิดในเดือนนี้นะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ มีความสุขนะครับ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ โดยเฉพาะนะครับในเรื่องของ หน้าที่การงาน การเงิน ความรักนะครับ ทุกอย่างขอให้ราบรื่นนะครับ แล้วสุดท้ายคือขอให้สุขภาพร่างกาย แข็งแรง ใจยาวนะ เอาตามนี้เลยนะ เอาดนตรีมา อะไรนะ สี่ โอเคเอาดนตรีมา เก็บรูปเก็บรูปเก็บคลิป
To you, happy birthday to you.
ที่เดินก็ร้องเพื่อนครับ
Happy birthday.
หันไปหาเพื่อนหันไปหาเพื่อน หันไปหาเพื่อน หันไปหาเพื่อนหันไปหาเพื่อนเลย
จะยุดอยู่ไหนจะยุดอยู่
ก่อนกลับครับ ไม่ได้ วันหลังเลยครับ
ไอ้เกม ไอ้เกม ไอ้เหี้ยเรียบร้อย ไอ้เกม
เออไม่เคยเห็นเดี๋ยวเพิ่งเห็นเนี่ย
เกม ไอ้เหี้ย ไอ้เกม ไอ้เจ้าจ้อยเกมอะ เต็มไหม เต็มถัง เต็มถังไอ้เหี้ย